สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจ YouTube นะคะ แล้วก็ TikTok พี่กัลนมแม่ค่ะ วันนี้พี่กัลมาไลฟ์นะคะ ประจำวันเสาร์ค่ะ ช่วงเที่ยงนะคะ มาเจอกับพี่กัลค่ะ กับสาระความรู้เรื่องของการเลี้ยงลูก การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะ ใครมีคำถามต้องการปรึกษาค่ะ สามารถพิมพ์คำถามไว้ในไลฟ์สดนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็วันนี้พี่กัลมีความรู้มาฝากด้วยค่ะ เรื่องของ 9 สิ่งของการเลี้ยงลูกที่ควรหยุดทำได้แล้ว พร้อมเหตุผลดีๆค่ะว่าทำไมต้องหยุดทำนะคะ จะได้เอาไปบอกคนที่บ้าน จะได้หยุดทำกันนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีคุณแม่ที่เข้ามาค่ะ ต้องบอกก่อนนิดนึงคือความคิดความเชื่อในการเลี้ยงลูกเนี่ยแบบเดิมๆ หรือที่ทำต่อๆกันมา หรือบอกต่อกันมาเนี่ย สามารถเปลี่ยนแปลงได้เพราะอะไร เพราะว่าโลกมีการเจริญพัฒนาต่อเนื่องตลอดเวลา มีการศึกษาวิจัยนะคะทำให้ความรู้เหล่านี้มีการแบบ ปรับเปลี่ยนได้นะคะ โดยนะคะ ต้องบอกว่าความเชื่อบางอย่างที่มันไม่เดือดร้อนทำแล้วไม่เป็นอันตรายเนี่ยโอเค ถ้าเราทำแล้วผู้ใหญ่เข้าใจ ผู้ใหญ่สบายใจเราทำได้ แต่บางเรื่องเนี่ยถ้าทำแล้วมันเป็นอันตรายมันควรเลิกทำได้แล้วนะคะ ซึ่งพี่กัลน่ะก็เซตมาทั้งหมด 9 เรื่อง มาความรู้วันนี้นะคะ กับความเชื่อ 9 สิ่งที่ควรหยุดทำได้แล้ว ข้อแรกจะเห็นบ่อยมากเลยค่ะ เคี้ยวข้าวป้อนลูก ล่าสุดคือมีคนส่งคลิปวิดีโอมาให้พี่กัลดูเลยนะคะ เป็นแม่เขาเนี่ยแหละค่ะ เลี้ยงเด็ก แล้วเด็กคือโตแล้วด้วยนะ เด็ก 5 ขวบหรือยังไงเนี่ย ก็คือนั่งดู iPad แล้วแม่ก็เคี้ยวข้าวออกจากปากตัวเองค่ะ แล้วก็คายไปนะ เคี้ยวข้าวแล้วคายแล้วส่งไปป้อนลูก เห็นจะๆแล้วคือที่สำคัญ เด็กคนนั้นฟันผุดำปีไปหมดเลยนะคะ คือต้องบอกนิดนึงการเคี้ยวข้าวป้อนลูกเนี่ยควรเลิกทำนะคะ เพราะให้ทำให้ เด็กเนี่ยเสี่ยงต่อการติดเชื้อที่ สามารถติดต่อได้ทางสารคัดหลั่ง เช่นโรคไวรัสตับอักเสบ A โรคมือเท้าปาก ไข้หวัดใหญ่โควิด และที่สำคัญจะทำให้ลูกได้รับเชื้อฟันผุค่ะ เชื้อฟันผุที่มาจากผู้ใหญ่นะคะ ส่งผ่านไปยังเด็กนะคะ และอีกหนึ่งเรื่องลูกมีโอกาสได้รับเชื้อ HIV ด้วยนะคะ เพราะว่าเชื้อ HIV เนี่ยบางทีช่องปากของคนนั้นน่ะมีแผลฟันมีเลือดออกตามไรฟัน เลือดในช่องปากของคนที่ป้อนเนี่ยถ้าเขาติดเชื้อ HIV เนี่ยก็ยังสามารถส่งผ่านไปยังเด็กได้ด้วย บางทีเราต้องคอยระวังนะคะจริงๆถ้าเกิดฝากเขาเลี้ยงยิ่งต้องเน้นเลยนะคะ เพราะคนโบราณชอบไม่ใช่คนโบราณนะคะ คนบางกลุ่มแล้วกันบางทีเคี้ยวข้าวเพราะว่าอยากให้แบบไม่ต้องบดอยากให้ลูกกินง่ายๆ หรือว่า เหมือนเป่า น้ำลายอะไรอีกนะคะ ก็ไม่ได้นะข้อที่1นะคะ ข้อที่2ค่ะ แบ่งปันนมแม่กันเองนะคะก่อนหน้านี้นะคะที่มีข่าวว่าขายนมแม่นั่นแหละที่พี่กันนึกได้งั้นเรามาพูดถึงเรื่องของหัวข้อนี้กันด้วยนะคะต้องบอกนิดนึงว่าการแบ่งปันนมแม่เนี่ยที่ไม่ผ่านกระบวนการฆ่าเชื้อ sterilize ต่างๆเนี่ยจะทำให้ลูกมีความเสี่ยงต่อการติดเชื้ออะไรบ้าง HIV ซิฟิลิสไวรัสตับอักเสบ B และ C เป็นต้นนะคะต้องบอกว่าการบริจาคถ้าอยากบริจาคกรณีที่คุณแม่มีนมเยอะๆอยากบริจาคจริงๆทำได้ไหมทำได้แต่ต้องบริจาคผ่านธนาคารนมแม่นะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยมี4แห่งนะคะถ้าพี่กัน ไม่ขาดตกบกพร่องอะไรนะที่พี่กันทราบเนี่ยคือโรงพยาบาลศิริราช โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ สถาบันสุขภาพเด็กมหาราชินีและโรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะโดยน้ำนมที่เราเอาไปบริจาคเนี่ยก่อนที่เขาจะรับของเราเนี่ยเขาต้องมีการซักประวัติตรวจเลือดดูผลเลือดต่างๆนะคะแล้วก็ไปเอานมเราเนี่ยค่ะเขาจะรับบริจาคในปริมาณมากๆนำนมเราไปผ่านกระบวนการฆ่าเชื้อต่างๆค่ะและถึงจะนำไปให้กับทารกอื่นๆ เวลาที่ในโรงพยาบาลที่เขาจะให้ทารกได้รับนมบริจาคเนี่ยเขาจะต้องมีการ มีเซ็นนะคะเซ็นยินยอมเหมือนเราบริจาคเลือดเลย เหมือนแบบเราจะรับเลือดจากคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเราต้องเซ็นยินยอมนะ เหมือนกันนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนมบริจาคเนี่ยเขาจะไปใช้ในเด็กที่คลอดก่อนกำหนดเยอะๆที่จำเป็นที่ระบบทางเดินอาหารยังทำงานได้ไม่ดีจำเป็นต้องได้รับน้ำนมแม่นะคะ มาถึงข้อที่3ข้อที่3ใครเดาถูกบ้างนะคะว่ามีเรื่องอะไรบ้างเมื่อกี้ ใน TikTok มีชื่อว่าอะไรพี่กัลนมแม่นี่เลยค่ะใน TikTok นะคะ ให้ลูกทานแต่อาหารที่ไม่มีประโยชน์นะคะ ไม่ใช่ยังไม่ใช่คุณแม่พยายามคอมเมนต์มา บีบเต้านมลูกไม่มีแต่ก็เป็นข้อห้ามทำนะคะ ไม่มีบีบเต้านมลูกไม่มีนะคะ ต่อเราถึงข้อที่3ใช่ไหมคะ ว่าอะไรต่อข้อที่3ป้อนข้าวลูกในท่านอนค่ะ ป้อนข้าวลูกในท่านอน เห็นบ่อยเนาะใน TikTok ก็มีเยอะใช่ไหมคะป้อนข้าวลูกในท่านอนนะคะ ต้องบอกนิดนึงว่าการกินอาหารในท่านอนเนี่ยอาจทำให้ลูกน้อยสำลักเศษอาหารได้มีคนบอกว่าแล้วทำไมป้อนนมในท่านอนได้คะพี่กันมันไม่เหมือนกันนะนมคืออาหาร เหลวเป็นน้ำเลยนะคะ แต่ข้าวเนี่ยจะบอกว่าเศษอาหารนะคะหากลูกสำลักเศษอาหารอาจจะหลุดเข้าไปในหลอดลมเกิดการอุดกั้นทางเดินหายใจนะคะเพราะอย่างหนึ่งคือช่องทางเดินหายใจของเด็กเนี่ยมีขนาดเล็กนะถ้าอุดเข้าไปเนี่ยก็ทำให้หายใจไม่ออกเกิดปัญหาปอดแฟบ ปอด เป็นโรคหอบหืดนะคะ และอาจจะทำให้เกิดการอักเสบติดเชื้อได้ด้วยนะคะยิ่งถ้าไม่ได้รับการรักษาที่ถูกต้องเป็นอันตรายถึงชีวิตนะคะ วิธีการป้อนอาหารลูกต้องให้ลูกอยู่ในท่านั่งนะคะโดยลูกเนี่ยต้องนั่งแล้วประคองศีรษะได้แล้วนะคะแล้วก็ป้อนอาหารแต่พอดีนะคะ ข้อที่4แน่ความเชื่อที่ควรหยุดทำได้แล้ว ป้อนน้ำผึ้งกับทารกที่อายุน้อยกว่า1ปี ก่อน1ปีห้ามกินน้ำผึ้งนะเพราะอะไรนะคะเพราะน้ำผึ้งเนี่ย ในน้ำผึ้งอาจปนเปื้อนเชื้อโรคนะคะเชื้อแบคทีเรียคลอสตริเดียมนะคะโบทูลินัมนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ที่พี่กันจะเจอเนี่ยต้องบอกว่าจะเจอแบบไปผสมนมอยากให้ลูกตัวอ้วนไปผสมกับยาให้ลูกกินเพราะจะให้ลูกกินยาง่ายๆอะไรอย่างนี้นะคะ เชื้อคลอสตริเดียมโบทูลินัมเนี่ยเป็นเชื้อก่อโรคนะคะโบทูลิซึมนะคะในทารกนะคะ ซึ่งอาการคือเด็กจะมีอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงแล้วก็เสียชีวิตได้นั่นเองค่ะเพราะว่าทารกเนี่ยยังทำงานได้ระบบทางเดินอาหารยังทำงานได้ไม่สมบูรณ์นะคะความเป็นกรดในลำไส้เนี่ยไม่สามารถฆ่าเชื้อ ตัวนี้คลอสตริเดียมโบทูลินัมเนี่ยได้นะคะทำให้เด็กเนี่ยมีโอกาสได้รับเชื้อมากกว่าผู้ใหญ่นะคะผู้ใหญ่ทานได้เพราะว่าความเป็นกรดในลำไส้สามารถฆ่าเชื้อตัวนี้ได้นั่นเองค่ะ อาการของโรคโบทูลิซึมในทารก สมมุติว่าคนทางบ้าน ป้อนน้ำผึ้งไปแล้วพี่กันหนูจะทำยังไง ให้สังเกตอาการต่อไปนี้ท้องผูกอ่อนเพลียกล้ามเนื้ออ่อนแรง หายใจลำบาก กลืนลำบากนะคะตาพร่ามัว ปากแห้ง เหงื่อออกหัวใจเต้นเร็วนะคะ ถ้ามีอาการดังต่อไปนี้เนี่ยต้องพาลูกไปพบแพทย์นั่นเองค่ะ ผ่านไปแล้ว4ข้อนะคะ ใครเข้ามาทีหลังอย่าลืมกดแชร์ไลฟ์สดนี้ให้พี่การนิดนึงนะคะ ป้อนกล้วยก่อน6เดือนคุณแม่ปุ้ยมาถ่ายป้อนกล้วยก่อน6เดือนนะคะ อย่าลืมนะคะวันนี้เราแจก Beat Baby นะคะทั้งหมด20รางวัลรางวัลละ2ถุงนะคะเดี๋ยวตอนนี้คือเราเสร็จสิ้นการแจกคำถามแรกไปแล้วนะคะเราเหลืออีก19รางวัลนะคะกับคำถามท้ายไลฟ์อย่าเพิ่งไปไหนกันนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไลฟ์สดนี้พร้อมติดแฮชแท็ก Beat Baby ดีต่อ Baby ค่ะความเชื่อที่5ควรหยุดทำได้แล้ว อะไร ใช้รถวงกลมหรือรถหัดเดินนะคะเพราะว่า ต้องบอกก่อนวันก่อนมีคุณแม่ส่งคลิป ลงหน้ากลุ่ม ทางโซเชียลนะคะก็จะไม่ได้ว่ากลุ่มไหน ประมาณว่าน้อง4เดือนนะคะอยู่ในรถหัดเดินและเดินได้คุณแม่บอกว่าแบบนี้น้องเดินได้หรือเปล่าจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะต้องบอกนิดนึงการใช้รถวงกลมหัดเดินเนี่ยอาจทำให้ลูกเนี่ยเกิดอันตรายจากการล้มพลิกคว่ำ ศีรษะกระแทกการเคลื่อนตัวที่ไวมากขึ้นหลายเท่าตัวเพราะว่ารถหัดเดินทำให้เด็กเคลื่อนตัวได้เร็วกว่า3ฟุตใน1นาที3ฟุตเนี่ย3ฟุตใน1นาทีก็3ไม้บรรทัดใน1วินาทีพูดผิด3ฟุตใน1วินาทีซึ่งเร็วมากนะคะบางทีเราคว้าไม่ทันเราคิดว่าไม่เป็นไรเรานั่งอยู่แต่พอเคลื่อนไปปรึ๊ด สุดมือเอื้อมอย่างนี้ไม่ทันนะคะก็ทำให้ลูกอาจจะตกบันไดตกระต่างพื้นต่างระดับหรือวิ่งออกไปหน้าถนนได้นั่นเองค่ะ อีกอย่างหนึ่งรถหัดเดินแบบวงกลมเนาะมันจะทำให้การเดินของลูกเนี่ยผิดปกติเพราะว่าลูกไม่ได้เรียนรู้หลักการวิธีเดินแบบสมดุลของร่างกายนะคะรถหัดเดินเนี่ยเวลาเดินเขาใช้ปลายเท้าลูกจะใช้ปลายเท้าเขี่ยมันก็จะเคลื่อนตัวแหละนะคะทำให้เคลื่อนที่ลูกก็จะเดินโดยใช้ปลายเท้าจิกสังเกตเด็กบางคนใช้ปลายเท้าจิกเวลาเดินนะคะอันนี้คือเกิดจากการใช้รถหัดเดินนั่นเองค่ะตอนนี้นะคะคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบเนี่ยต้องบังคับนะคะของประเทศไทยเนี่ยไม่ถึงขนาดห้ามขายแต่มีการบังคับว่าให้ติดไว้ว่าผลิตภัณฑ์นี้ไม่ได้ช่วยในการหัดเดินและอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตแต่ในบางประเทศเช่นพวกแคนาดาอเมริกาประกาศห้ามขายนะคะเขาไม่มีขายแล้วนั่นเองค่ะ ความเชื่อข้อที่6ที่ควรหยุดทำให้ลูกนอนคว่ำหัวจะสวยหลายคนเป็นห่วงมากว่าหัวจะสวยนะคะ กลัวหัวลูกไม่สวยหัวแบนนะคะก็เลยจับนอนคว่ำนะคะจริงๆแล้วการนอนคว่ำนะคะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ทารกเกิดภาวะไหลตายขณะหลับหรือ SIDS นั่นเองค่ะ พบได้ตั้งแต่อายุ0ถึง1ปีนะคะและพบบ่อยช่วงวัย2ถึง4เดือนค่ะ ก็คือสาเหตุของ SIDS นะคะหรือภาวะไหลตายในเด็กเนี่ยเกิดจากการให้ลูกนอนคว่ำการนอนที่นอนที่นุ่มยวบเกินไปการมีหมอนผ้าห่มตุ๊กตามากเกินไปลูกกลิ้งไปอุดหน้ากับพวกนี้นะคะ การอยากให้ลูกหัวสวยนะคะการจับลูกนอนนะคะแล้วหน้าพลิกซ้ายพลิกขวานะคะแค่นั้นพอแล้วก็หัวสวยได้ พี่แกจะสังเกตดูเด็กที่ดูดเต้านมแม่อันนี้ไม่ใช่ว่าแบบเข้าข้างสายนมแม่นะเด็กที่ดูดเต้านมแม่มักจะหัวสวยเพราะว่ามักจะติดดูดเต้า <laughs> ก็เลยไม่ได้นอนราบนานก็ส่วนใหญ่จะอยู่กับแม่นะคะอันนี้กลายเป็นข้อดีนะคะ ความเชื่อข้อที่7ที่คุณแม่มนัสดีถูกนั่นเองค่ะแต่พี่กันให้ที่4เดือนป้อนอาหารอื่นก่อน4เดือนนะคะคือต้องบอกก่อนว่าทำไมถึงใช้4เดือนประเทศไทยเราให้6เดือนเนาะแต่ในบางประเทศในต่างประเทศเนี่ยเขาให้ที่4เดือนนะคะเพราะว่าลำไส้และน้ำย่อยเด็กเนี่ยยังไม่สามารถดูดซึมอาหารหรือทำการย่อยอาหารได้เต็มที่นะคะทำให้เกิดปัญหาอาหารมันย่อยไม่หมดพอย่อยไม่หมดมันจะไปไหนมันไปอยู่ตามลำไส้ค่ะอุดตามลำไส้ช่องว่างตามลำไส้ก็เกิดทำให้ลำไส้อุดตันลำไส้เน่านะคะแล้วก็ถ้าเด็กยังคอยังไม่แข็งเนี่ย อาจจะทำให้สำลักอาหารได้ นะคะคือถึงขนาดนอนป้อนอะไรเงี้ยก็ยิ่งไม่ใช่นะคะต้องบอกนิดนึงว่าสัญญาณที่บ่งบอกว่าลูกพร้อมจะกินอาหารหนึ่งในนั้นคือคอฉันแข็งแล้วนะดูตรงนี้นะคะไม่ใช่บางคนไปป้อน4เดือนแต่ลูกยังคอไม่แข็งเนี่ยไม่แนะนำนะคะ ข้อที่8นะคะ อย่าให้ลูกดูจอก่อน2ขวบ อันนี้ก็ควรทำหยุดทำได้แล้วนะคะการดูจอทำให้ลูกขาดปฏิสัมพันธ์ขาดความสนใจสิ่งแวดล้อมขาดโอกาสในการสื่อสารสองทางทำให้ลูกขาดการเรียนรู้ตามธรรมชาติพูดช้าบอกความต้องการไม่ได้อารมณ์รุนแรงอารมณ์ฉุนเฉียวโกรธง่ายมีพฤติกรรมรุนแรงและ มีโอกาสเกิดออทิสติกเทียมเมื่อเช้าพี่การลงโพสต์ไปเนาะพอดีมีคุณแม่ถามมาใน inbox ว่า เปิดเพลงให้เด็กมีคุณแม่คนนึงมาแชร์ว่าเปิดเพลงกล่อมเด็กทำให้ลูกเป็นออทิสติกถ้าเปิดเพลงกล่อมเด็กให้ลูกฟังจริงๆไม่ทำให้เกิดเป็นออทิสติก นะคะ ต้องบอกว่าสาเหตุให้ที่ทำให้ลูกเกิดเป็นออทิสติกมี2สาเหตุหลักๆใหญ่ๆเนี่ยก็คือเรื่องของ ความผิดปกติของสมองกับการเลี้ยงดูนั่นเองความผิดปกติของสมองเนี่ยเช่นพวก ก็เกิดตั้งแต่ในครรภ์นะคะในเด็กที่อยู่ในครรภ์เลยก็คือพวกพันธุกรรมอะไรเงี้ยก็มีส่วนแล้วก็การทำงานที่ปกติของสมองเลย ส่วนการเลี้ยงดูก็คือไม่ถึงให้ลูกดูจอไม่เคยกระตุ้นพัฒนาการลูกไม่พูดคุยกับลูกไม่เล่นกับลูกปล่อยให้ลูกนอนมองเพดานอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะทำให้ลูกเกิดภาวะออทิสติกเทียมได้นั่นเองค่ะ ออทิสติกเทียมเนี่ยถ้ารู้เร็วกระตุ้นเร็วหายได้นะคะข้อที่9ความเชื่อข้อที่9นะคะ ที่ควรหยุดทำนะคะการใช้ผลิตภัณฑ์ซักผ้านะคะผลิตภัณฑ์ผู้ใหญ่กับเด็กนะคะเนื่องจากว่าเด็กกับผู้ใหญ่มันต่างกันนะคะโครงสร้างผิวของลูกเนี่ยเขามีชั้นผิวเนี่ยเหมือนกับผู้ใหญ่นี่แหละแต่แต่ละชั้นเนี่ยจะมีความบาง ขวาทำให้เกิดอะไรคะระคายเคืองง่ายแพ้ง่ายเราจึงไม่แนะนำให้ใช้ผลิตภัณฑ์ผู้ใหญ่กับเด็กนะคะพวกน้ำสบู่น้ำยาซักผ้าก็ควรแยกนะคะถ้าเราใช้ของผู้ใหญ่มันอาจทำให้เกิดพวกผิวแพ้ง่ายแล้วนะคะของผู้ใหญ่เนี่ยบางครั้งเนี่ยสารเคมีที่อยู่ในผลิตภัณฑ์ของผู้ใหญ่เนี่ยก็อาจจะตกค้างค่ะทำให้เกิดบางทีลูกใส่ยังไม่คันนะคะแต่พอไปเจอเหงื่อ เจอน้ำเข้าไปเกิดการระคายเคืองกับผิวได้นะคะโดยเฉพาะน้ำยาซักผ้าเด็กนะคะก็แนะนำว่าให้ใช้น้ำยาซักผ้าเด็กตัวนี้เลยนะคะที่ผู้สนับสนุนการไลฟ์ของเราในวันนี้ค่ะน้ำยาซักผ้าเด็ก Beast Baby ค่ะที่ใช้สารทำสะอาด มีต้นกำเนิดจากธรรมชาตินะคะ 100% เลยนะคะใช้ได้ตั้งแต่แรกเกิดนะคะช่วยขจัดคราบหนักฝังลึก คราบของเด็กอะค่ะได้หมดเลยนะคะพวกซอสอะไร โกโก้นมช็อกโกแลตแยมนะคะได้หมดนะคะพวกยาน้ำสีแดงๆเงี้ยค่ะก็ออก ซักออกง่ายนะคะไม่เปลืองแรงนะคะกลิ่นหอมสะอาดสดชื่นนะคะลูกน้อยสบายตัวไม่ได้กลิ่นนะคะด้วยนวัตกรรม soothing ละบายเลยนะคะ ซักมือได้ซักผ้าฝาบนได้เครื่องซักผ้าฝาบนได้ค่ะ ต่อไปมาตอบคำถามให้กับคุณแม่นะคะค่ะวันนี้พี่กัลนะคะทีมงานแล้วก็น้ำยาซักผ้าเด็กบลีชนะคะต้องขอตัวไปก่อนนะคะขอบคุณคุณแม่ทุกท่านมากๆค่ะสวัสดีค่ะ